สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตัดสายสวิตช์ขาตั้งของรถ Honda นะครับ Honda รถเกียร์ออโต้เนี่ยมันจะมีสวิตช์ขาตั้งแบบนี้เกือบทุกรุ่นนะครับนี่เลยนะครับสวิตช์ขาตั้งตัวนี้ มันจะเอาเวลาที่เราเอาขาตั้งลงเนี่ยรถมันจะดับนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กนะครับไม่ให้เด็กมาบิดคันเร่งเล่นนะครับกรณีที่เราเอาขาตั้งลงปุ๊บรถมันจะดับอัตโนมัตินะครับ แต่ข้อดีของมัน มันก็มีข้อเสียนะครับข้อเสียของมันก็คือเวลาที่เรา นะครับ เวลาที่เราเอาขาตั้งลงเนี่ยเราไม่ได้บิดกุญแจเนี่ยมันจะกินแบตไปเรื่อยๆนะครับทำให้แบตเตอรี่เราหมดนะครับ ถ้าเราไม่ได้บิด กุญแจไปที่ตำแหน่ง off นะครับบางคนก็คือจอดเครื่องปุ๊บแล้ว เอาขาตั้งลงแล้วรถมันดับนะครับก็ไม่ได้บิดกุญแจไว้ที่ตำแหน่ง off นะครับมันก็จะกินแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆจนแบตเตอรี่หมดนะครับไฟไม่มีสตาร์ทมือไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ของ Honda a b r a k เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเราสามารถถอดออกนะครับสายไฟมันจะเป็นสีเขียวคาดขาวนะครับนี่ครับสีเขียวคาดขาวหรือว่าปลั๊กสายไฟเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับสังเกตง่ายๆมันจะเป็นปลั๊กสีเขียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการ ตัดนะครับตัดสายไฟออกแล้วก็ ต่อสายไฟที่ตรงนี้เลยนะครับ มันจะด้วยได้แข็งแรงนะครับมันจะได้ไม่หลุดเวลาใช้งานไปนานๆนะครับ ตัดออกได้เลยนะครับตัดออกตรงนี้ได้เลย นะครับตัดเสร็จแล้วปลายส่วนนี้เนี่ยมันไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ ปลายส่วนนี้ไม่มีผลอะไรแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรก็เสียบ หาที่มัดไว้ให้ดีนะครับเสียบอย่าให้มันร่วงลงไปแค่นั้นก็พอนะครับส่วน ที่เราจะแก้ไขคือตรงนี้นะครับเราจะ ต่อนะครับ เราจะต่อ2อันนี้เข้าไปด้วยกันนะครับแค่นั้นก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือเราก็ตัดออกมาเลยนะครับแล้วเราก็ มาเชื่อมต่อเข้าหากันนะครับเชื่อมต่อเข้าหากันนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นี้แล้วก็เชื่อมต่อเข้าหากันนะครับ เราสามารถพันแบบนี้ได้เลยนะครับ พันแบบนี้ได้เลย นะครับแล้วก็เชื่อมต่อเข้าหากันแค่นี้เองนะครับแค่นี้มันก็สตาร์ทได้แล้วนะครับเพราะว่าสวิตช์ตัวนี้ เวลาที่เอาขาตั้งลงเนี่ยสวิตช์ตัวนี้มันจะแยกออกจากกันนะครับมันก็เลยทำให้รถมันดับนะครับ แต่จริงๆแล้วมันต้องต่อเข้าหากันแบบนี้นะครับอันนี้คือ หลักการของมันนะครับเวลาที่เราเอาขาตั้งลงเนี่ยตัวนี้มันจะแยกออกจากกันมันก็เลยทำให้รถเราดับนะครับ ปัญหาหลักๆของมันก็คือเวลาที่รถดับแล้วนะครับ เวลาที่รถดับแล้วเราไม่ได้ปิดสวิตช์กุญแจด้วยนะครับไฟมันก็จะกินไฟไปตลอดนะครับมันก็เลยทำให้ ไฟแบตเตอรี่หมดนะครับอันนี้คือที่ผมเจอมาหลายคันนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือเขาก็จะเอารถมา ชาร์จแบตเตอรี่นะครับเนื่องจากว่าลืมนะครับลืม บิดกุญแจนะครับไปที่ตำแหน่ง off นะครับมันก็เลยทำให้ แบตเตอรี่ไฟหมดนะครับ แต่ข้อดีของมันก็มีนะครับ ข้อดีของมันก็คือสำหรับบ้านที่มีเด็กน้อยนะครับ หรือว่าเด็ก ตัวเล็กๆนะครับ เวลาที่เรา เอาขาตั้งลงนะครับรถมันจะดับเองนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กนะครับ มาบิดคันเร่งเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเอาขาตั้งลงแล้วรถยังไม่ดับนะครับ เด็กมาบิดคันเร่งเล่นนะครับ มันก็จะทำให้รถพุ่งนะครับ สวิตช์ขาตั้งตัวนี้มันจะมีเฉพาะของรถ Honda นะครับ ของรถ ยามาฮ่าของยามาฮ่าเนี่ยค่ายยามาฮ่าไม่มีนะครับ ค่ายยามาฮ่าเนี่ยก็คือไม่ได้ใส่สวิตช์ตัวนี้ไว้นะครับ ไม่ได้ใส่สวิตช์ขาตั้งไว้นะครับ จะเป็นเฉพาะของ Honda อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สามารถเอาออกได้นะครับ ไม่มีผลต่อการขับรถ ไม่มีผลต่อการ อัตราเร่งหรือว่า ใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันเป็นแค่ตัว ดับเครื่องแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาละได้แค่นี้แล้ว เดี๋ยวเราก็เสียบเข้าไปในปลั๊กเดิมได้เลยนะครับ เสียบไปที่ตำแหน่งเดิมได้เลย สังเกตง่ายๆนะครับปลั๊กสีเขียวนะครับปลั๊กสีเขียวมีแค่2เส้นเองนะครับ สายไฟก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทดูกันเลยนะครับ อันนี้คือ ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูกัน อันนี้ขาตั้ง เดี๋ยวเราเอาขาตั้งลงด้วย ขาตั้งลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกัน เอาละเปิดสวิตช์กุญแจ สตาร์ท เห็นไหมครับ สตาร์ทได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับเอาขาตั้งลงแล้วมันก็ยังไม่ดับนะครับ ขาตั้งไม่มีผลแล้วนะครับนี่เลย สำหรับ รถHonda รถ automatic Honda เนี่ย เราสามารถเอาออกได้เลยนะครับ ไม่มีผลต่อการขับขี่แต่อย่างใดนะครับ ถ้าเราอยากให้รถดับเราก็แค่บิดสวิตช์กุญแจนั่นเอง นะครับ ป้องกันกรณีที่เราจะลืมกุญแจนะครับ เวลาที่เราไปตลาดนะครับ บางทีเราเอาขาตั้งลงแล้วเราไม่ได้ดึงกุญแจออกนะครับ รถเราหายได้นะครับ เพราะว่ากุญแจมันค้างอยู่นะครับ วิธีนี้ก็ดีก็คือมันเป็นการป้องกันไม่ให้เราลืมกุญแจไว้ที่รถนะครับ เราจะปิดสวิตช์กุญแจ มันถึงจะดับนะครับผม เอาละส่วน ปลายสายไฟที่เหลือ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ cable tie นะครับ รัดไว้นะครับ ยึดไว้ไม่ให้มันร่วงไปที่พื้นแค่นั้นพอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับ รถ Honda Air Brake นะครับคันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ